อันนี้เริ่มได้ที่เดี๋ยวผมจะใส่แป้งนะที่ผสมกับน้ำนะครับแล้วคนเลยเรื่อยๆเลยครับ
อันนี้ต้องใส่เยอะไหมคะ
เดี๋ยวเราจะดูความหนืดนะครับถ้ามันหนืดได้ที่เราก็จะพอแล้วนะครับไม่ไม่เยอะมากครับสองช้อน
สีสวยมาก
อันนี้
กลิ่นหอมด้วย
พอ พอได้แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาราดตรงที่เกี๊ยวที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นะครับ
ครับ อันนี้ราดได้เลยใช่ไหมครับ
ราดได้เลยครับ
เดี๋ยวน่ารับประทานมากเลยนะคะ สำหรับเมนูด้านนี้นะคะ ก็ยังสามารถมาหยิบกันได้นะคะ เราก็มีวิธีทำนะคะ กลับบ้านไปได้เลยนะคะ ใครอยากได้เมนูนี้เสร็จงานให้คุณอ๊อฟเซ็นด้านหลังด้วยอ่าเอาไปทำที่บ้านได้
สวยไม่สวยนี่ก็อยู่ตรงตอนช่วงนี้นะครับ
ครับผม อร่อยทั้งอาหารแล้วก็อร่อยที่หน้าตาด้วยนะครับหน้าตาของอาหารนะครับ
หน้าตาคนทำด้วยค่ะ
<laughs>
ว่าแต่ คุณอ๊อฟ และคุณอ๊อฟได้ชิมหรือยังเอ่ยอ่ายังไม่ได้ชิมใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราให้คุณอ๊อฟลองชิมดูนะคะว่าฝีมือตัวเองอร่อยขนาดไหนนะคะ และสำหรับด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามีจัดชิมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้ได้ทานอาหารฝีมือคุณอ๊อฟแน่นอนเลยอ่า เดี๋ยวให้คุณอ๊อฟช่วยยก present นิดนึงกับเมนูของตัวเองนะคะ
เมนูนี้ครับเกี๊ยวหมู ราดฮะเฉือนเกี๊ยวหมูเจี๋ยนน้ำแดง ถ้ากล้องได้กลิ่นนี่ ช่วยเอากลิ่นไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวได้ทานกันแน่นอนนะคะสำหรับฝีมือคุณอ๊อฟนะคะ รอสักครู่เท่านั้นเอง อ่าไหนๆแล้วนะคะปกติคุณอ๊อฟเป็นพิธีกรรายการอาหารอยู่แล้วด้วยต้องมีชิมและอธิบายด้วยว่าอร่อยยังไง เดี๋ยวลองชิมนะคะว่า เมนูนี้อร่อยขนาดไหนนะคะอ่าให้คุณอ๊อฟ
เวลาสำคัญก็มาถึง
เอาพูดแบบแนวพิธีกรเลย
นี้เลยฮะ น้ำนี่น้ำ น้ำราด เกาะตัวเกี๊ยวหมูมาก แล้วเดี๋ยวผมจะ ชิมแล้วนะครับ แต่ว่ากลัวโดนไม้ยังไม่รู้
โดนเนี่ย
อืม
ร้อน
ไม่ร้อนอร่อยมาก
อ่า confirm เลยนะคะเมนูนี้อร่อยมากนะคะทั้งเชฟทั้งคุณอ๊อฟเองนะคะร่วมกันทำขึ้นมาโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของ ซี พี นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เราใช้เกี๊ยวหมูตรา ซี พี แบบนี้นะคะเดี๋ยวเดินไปที่บูธได้เลยไปซื้อค่ะไปทำนะคะ
เต็มคำมากครับ
ท่านใดที่อยากจะรับประทานนะคะ เดี๋ยวเราจะมีลงไปแจกให้เลยค่ะ
รสชาติออกออกลักษณะไหนคะ
ก็ เค็มๆแล้วก็มี น้ำตาล
บอกได้คำเดียวว่าออกว่าอร่อยรสชาติอร่อย
อร่อย คือจริงๆอ่ะตัวของเกี๊ยวหรือว่าที่ ตัวเกี๊ยวนะตัวหมูนะมันอร่อยแล้วเราแค่นำน้ำตรงนี้มาราดด้วย มันก็เพิ่มความอร่อยเพิ่มขึ้น
ปกติเนี่ยคุณทางคุณ Aof เนี่ยสร้างสรรค์เมนูเองบ้างหรือเปล่าคะโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ก็
ซี พี
จะ ก็ชอบแบบว่าคิดแล้วก็พลิกแพลงอะไรเงี้ยครับและอย่างที่บอกไปอย่างเช่นดารารับเชิญที่มาในในรายการอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้ใส่ไมโครเวฟปุ๊บก็ทานได้เลยหมดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันง่ายแล้วก็อร่อย ผมก็ คอยคิดปรับเปลี่ยนแต่ว่าขอให้มันเป็นเมนูที่แบบทำง่ายๆที่ท่านผู้ชมทางบ้านเขาสามารถทำตามที่บ้านได้
อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวให้คุณ Aof นะคะพาไปให้แฟนๆทั้งหลายนะคะลองรับประทานกันเลยเดี๋ยวอีกสักครู่
ได้ทานอาหารฝีมือคุณ Aof แล้วนะคะ ตอนนี้น่ารับประทานมากเลยค่ะแล้วก็ทุกท่านก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่เลยนะคะ
แป๊บนึงนะครับ แค่นี้ไม่พอเนาะ
สำหรับช่วงนี้นะคะระหว่างที่เรารอ
ก็จะมี เรื่อง
ได้เลยค่ะฝากไว้เลยค่ะ
ทีเดียวเลยนะครับฝาก
ฝากไว้เลยได้เลยค่ะ
มีบัดดี้วีเจนะครับออกออกอากาศทางช่อง เอ Channel นะครับก็เป็น ตอนนี้นะครับเป็นรายการเพลง ส่วนโปรเจกต์ที่จะต้องทำคือเอาปลายปีก็เป็นผู้ชายเก้าคน
อันนี้เป็นยังเป็นความลับอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นความลับแต่ว่าก็ยังมีซุ่มซ้อมอะไรเรียบร้อยแล้วยังไงก็ติดตามได้เลยครับ
คุณ Aof จะเป็นหนึ่งในเก้าชายหนุ่มนั้น
ใช่ครับก็จะมี เอ เอฟ หกด้วยแล้วก็จะมี เอ เอฟ อื่นด้วย
อัลบั้มพิเศษหรือว่าคอนเสิร์ตนะคะ
เป็น เป็นอัลบั้มด้วยครับแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตด้วย
อ่า
เป็น Young Bachelor
ฉะนั้นช่วงปลายปีนี้
ครับผม
นะคะพบกับโปรเจกต์นี้แน่นอนนะคะกับคุณ Aof นะคะแต่เดี๋ยววันนี้กิจกรรมน่าจะ
เชิญค่ะ
ยังไม่หมดนะคะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเริ่มชิมก่อนเลยนะคะ
เดี๋ยวให้คุณ Aof นะคะให้เกียรตินะคะ ให้ท่านด้านล่างนะคะได้ลองชิมนะคะวันนี้แฟนคลับได้ชิมฝีมือคุณ Aof แล้ว
ชิมไหมอิ่มกันหรือยังเนี่ย อ๋อ ชิมนะครับ นี่ ชิมชิมได้นะครับหยิบได้ครับ
ให้ลองรับประทานกันเป็นฝีมือของคุณ Aof Aof หกค่ะ
รับรองครับรับรองอร่อย อร่อยครับอร่อย เอาจานนี้เหรอ
ช่วงนี้นะคะ หลายท่านที่อยู่บริเวณนี้นะคะ เข้ามาที่บูธของเราได้เลยนะคะ เรามีจัดชิมพิเศษด้วย ซึ่งเราบอกเลยว่าเป็นฝีมือของคุณ Aof Aof หกนั่นเองนะคะ แล้วเรายังมีเมนูนะคะ ซึ่งแจกให้ทุกท่านนะคะกลับบ้านนำไปทำเองได้ที่บ้านด้วยนะคะสำหรับเมนูที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ ซี พี นั่นเอง
เกี๊ยวหมูตัวนี้นะคะ ท่านใดสนใจเดี๋ยวเข้าไปที่ซีพีของเราแล้วก็ซื้อกลับบ้านได้เลยค่ะ
หรือว่าสอบถามทางพนักงานของเราได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวหลังจากที่ เสิร์ฟอาหารเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะคะ เดี๋ยวเราจะมีมินิคอนเสิร์ตต่อด้วยนะคะฉะนั้นเรียนเชิญทุกท่านเลย อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ โอ้โหทานไปแล้วอมยิ้มไปด้วยมองหน้าคนทำไปด้วย
ไปด้วยนะคะ
ชื่นใจจริงๆ
โอเคนะครับ อร่อย
ช่วงนี้ก็
ใช้ได้ไหม คนทำใช้ได้ไหม
คนทำนี่
<laughs>
ยาก